รียกว่าไว้ลูกครั้งแรก
ปีเลย จ้าค่ะ
ที่โบราณเขาเรียกว่าสอนเป็น
จ้า
สอนให้มันเป็นสาวสอนให้มันออกลูกถูกไหมครับ
จ้า
เอาละครับท่านที่เคารพครับนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการที่ทุเรียนสอนเป็นและมีความภูมิใจนำเสนอนะครับเราใช้วิธียังไงในการดูแลรักษาครับ
ก็ใช้ไอ้เบอร์แผ่นนี่แหละจ้า
ใช้คู่หูนะ
จ้าใช้คู่หู
แล้วก็ตอนนั้นเราใช้คู่หูนะอย่างไรครับในตอนที่ต้นมัน3 ปีนะ
3 ปีก็เอามาพ่นไอ้ ใช้ขวดคู่ไอ้ชุดหนึ่งมาผสมน้ำ1,000
ครับ
ลิตรแล้วก็พ่นทุก10 วันจ้ะ
ทุก10 วัน
จ้ะ
แล้วเห็นอะไรการเปลี่ยนแปลงบ้างครับตอนนั้นนะที่เรามาพ่นนะ
ใบมันก็สวยขึ้นนะมันเขียวดี
ครับ
จ้ะเขียวดีการเจริญเติบโตแตกใบมันก็ใบกลางใบใหญ่ ใบหนาดี จ้ะใบมันเขียวนานแล้วต้นมันก็แข็งแรงไม่มีโรคเลย
อ๋อ
จ้ะ
คำว่าเขียวนานเนี่ยหมายความว่าเราเคยใช้อย่างอื่นแล้วมันเขียวแล้วมันซีดอย่างนี้เหรอครับ
จ้ามันเขียวแป๊บเดียวจ้ะมันสีมันไม่เขียวมันเงาเหมือนใช้ไอ้คู่หูน่ะ
อันนี้คือความแตกต่าง
จ้าความแตกต่างจ้า
เขียวนาน นะครับใบมันใบกลาง
จ้า
แล้วก็พอใช้คู่หูไปเนี่ย มันเขียวเข้มด้วย
จ้า
นานด้วย
จ้า
กลางด้วย
จ้า
มันด้วยโอ้โหเอาล่ะครับพอตอนใบดีแล้ว ต้นล่ะครับกิ่งก้านสาขาเป็นไงบ้าง
ต้นกิ่งก้านสาขาก็ แข็งแรงดีจ้ะแล้วก็ทรงพุ่มก็สวยดีดูสวนอื่นมันก็ไม่เท่ากับของเรานะของเรามันจะโตกว่าเขาอยู่
เอาล่ะครับได้ใบได้ต้นได้ทรงนะครับ
จ้ะ จ้ะ
มาถึงตอนทำดอกบ้าง
ก็เอาไอ้
คู่หูเนี่ย
จากคู่หูนี่แหละใส่ ไอ้
แบบผงอ่ะ
ขวดผงน่ะ2 ซอง
2 ซอง
จ้ะแล้วก็เอาอัน
ไคโตซานอ่ะ
ไคโตซานอีก1 ขวด
1 ขวด
จ้ะ
น้ำ
น้ำ1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
จ้ะ
อ๋อนี่เรียกว่าเพิ่ม2 ซองแต่ว่าไคโตซานขวดเดียว
จ้ะ
ทำให้แล้วดอกเป็นยังไง
ดอกออกมาก็สมบูรณ์ดีนะออกเยอะจ้ะ
ออกเยอะนะ
จ้ะ
สมบูรณ์
จ้ะ
พอดอกสมบูรณ์ออกเยอะ และเรามีวิธีการยังไงดูแลดอกจนมาเป็นผลในวันนี้ครับ
ก็ดูแลไปตามระยะมันแหละจะ10 วันเราก็พ่นเนาะ
10 วันก็พ่น
พ่นจ้าบวกยาแมลงด้วย
บวกยาแมลงด้วยอ๋อนี่เราก็เพราะมันมีแมลงเข้ามารบกวน
จ้า
นะครับ
มีถ้ามีเราก็บวกยาแมลงถ้ารอบไหนไม่มียาแมลงเราก็พ่นแต่คู่หูนี่แหละ
เอาละมาตอนนี้พอผลละครับเขาบอกว่าทุเรียนเวลาสอนเป็นปีแรกๆเนี่ย
จ้ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนสอนเป็นครับ
เขาว่ามันจะเป็นไอ้เข้ไอ้โขงเยอะทรงไม่สวย
อ๋อหมายถึงว่าลูกใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะลูกไม่สวย
เป็นไอ้เคไอ้ของทรงไม่สวย
จ้ะ
แล้วของเราเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างครับ
ผลของเราก็ไม่เป็นนะเขาว่าหนาม เห็นคนที่เขาทำมาก่อนเขามาดูหนามของเราแล้วเขาว่าหนามละเอียดดีเหมือนทุเรียนมันได้ 5-6 ปีแล้วเนี่ย
เหรอ
ทรงมันก็ไม่สวยทุกลูกหรอกแต่มันใช้ได้อยู่พอได้อยู่ จ้ะ
ขนาดเนี้ยในฐานะที่มันเป็นทุเรียนสอนเป็นเนี่ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาดูแล้วนะครับก็มีว่าเรียกว่าแปลกใจว่าทุเรียน4
จ้ะ
ปีครึ่งแต่ออกลูกเหมือน
จ้ะ
5-6 ปีเลย
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ขนาดเนี้ยทุเรียนหมอนทองของเรามี250ต้น
จ้า
แล้วก็เป็นกระดุมซะ30ต้น
กระดุม 30 ต้น
นะครับ อันนั้นเราคงไม่พูดถึงเราพูดแต่หมอนทองก่อนเนาะ
จ้าพูดแต่หมอนเนี่ยเพราะหมอนได้รับผลแล้ว
ต้น หมอนได้รับผลปีแรก
จ้า
ตอนเนี้ย250ต้นในหมอนทองเนี่ย มันติดดอกออกผลกี่ต้นครับตอนนี้
ก็ประมาณ230 ต้นนี่แหละ
มีติดดอกออกผลนะ
จ้าจ้า
230ต้น
มีน้อยๆต้นอ่ะที่มันออกปลาลาปลาลายแต่เราไม่นับเอานะ
ไม่นับ
นับแต่ต้นที่มันออกสมบูรณ์ออกเนี่ยเต็มต้น
230ต้น
จ้า
โอ้โหแล้วเราไว้ต้นละกี่ผลกี่หน่วยกันครับเนี่ย
ก็ถ้าต้นโตๆก็50 ลูกประมาณอย่างนี้ก็
ครับ
30แหละ
อ๋อ
กะว่าจะให้ได้ต้นละ100 กิโลเลยน่ะ
มั่นใจอย่างนั้น
จ้า
กะให้ได้ต้นละ100 กิโล
จ้า
แต่ขณะนี้เราถัวเฉลี่ยแล้วอ้าว230ต้นเนี่ยปีนี้เรากะว่ากี่ตัน
ก็10 ตันขึ้นอยู่
10 ตันขึ้นนะ
ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ
โอ้โห นี่ให้เป็นครั้งแรกได้10 ตันขึ้นนี่
จ้ะ
ถือว่าภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งอยู่จ้ะ
นะเพราะมันยังไม่ได้เก็บเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ถ้าเก็บแล้วเห็นเป็นตัวเงิน
โอ้ ก็ดีใจเนาะ
ครับตอนนี้กำ
ภูมิใจมากกว่า มากขึ้นไปอีกแหละ